ก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับในเวลาประมาณ แล้วมึงจะมากระโดดทำไมตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ย โอ้ เอาใหม่นะครับ ก็ตอนนี้สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับ กับรายการมายุข้าวสามอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะ คือมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ ซึ่งผมจะอธิบายให้ผู้ชมฟังทำไมในเมื่ออธิบายไม่ได้ เอิมเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ก็เรื่องนี้ผมจะเล่านะ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวและลึกล้ำและหลอนๆมากในสำหรับในวันฮาโลวีนนี้ ซึ่งสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ลี้ลับมาก ซึ่งสิ่งนั้นมันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่ทำให้ผมต้องจดจำไปตลอดชีวิตและทำให้ผมต้องกลัวจนมาถึงวันนี้ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่โผล่มาในวันฮาโลวีนด้วย และผมก็ได้มีคลิปที่เก็บไว้ด้วย เป็นคลิปที่ผมได้เจอมากับตัวเอง ซึ่งเป็นคลิปที่ทำให้ผมรู้สึกกลัวและหลอนและตกใจจนมาถึงวันนี้ ผมมีคลิปให้ท่านผู้ชมดู งั้นผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ในตอนนี้เลย Happy birthday to you Happy birthday to you ทุยนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนต่างหากแล้ว ไม่ใช่วันเกิดใครอะไรอย่างงี้ โอเคนะครับ ก็สวัสดี สวัสดีครับ เอ้ย เดี๋ยว ผิดผิดผิด เอาใหม่ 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 โอเค ก็ ฮัลโหล สวัสดีครับผมครับ กับรายการมิวก็สามอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ นะ ตอนนี้ก็อยู่กับ map อ่า <laughs> สวยงามเลยนะครับผม map นี้นะครับผมก็อยู่กับ map อะไรเอ่ยเนี่ย อันนี้เอาแล้วกันนะ ไงผู้เล่นยินดีต้อนรับสู่ map ตะลุยวิหารแม่มดภาคพิเศษนั่นเองนะฮะ ก็เป็นเอ่อตะลุยวิหารแม่มดภาคพิเศษนะ พิเศษยังไงนะ ก็มันเป็นจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อฮาโลวีนนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนใช่ไหมล่ะ เออ ก็นั่นแหละ Mini Halloween Events นะฮะ อันนี้ก็คือชื่อ map พิเศษนั่นเอง ชื่อของ map พิเศษในภาคนี้นะ โอเค มันก็เป็นแค่ map เล็กๆน้อยๆที่ใช้เวลาสร้างไม่กี่ชั่วโมง เอาเถอะ ตอนนี้ก็ขอให้สนุกนะ นะครับผม map by Man-u เก้าสาม ก็คือผมเป็นคนสร้างเองละ บอกตรงๆคือ map นี้ผมเป็นคนสร้างเองนะฮะ ทั้งหมดนี้นะฮะ โอ้โห เฮ้ยมันคือแบบปวดหัวมากนะ กว่าจะสร้าง map นี้เสร็จอะไอเกม Minecraft นี้ยิ่งก็หน้าจอชอบทรยศอยู่ด้วยนะ ก็ทำให้มันปวดหัวไปมากกว่าเก่าเยอะเลยนะโอเค YouTube มายุก็สามอย่าลืมติดตามผมกันด้วยนะครับผม นะครับ อย่าทุบบล็อกนะนะจงปรับเป็นตอนมืดตลอดเวลาซะ เปิด monster โอเคฮะ เปิด monster ผมก็เปิดยังเอ่ย อ๋อ ยังไม่ได้เปิดฮะ โอเค easy นะฮะ ผมเอา easy easy นะครับผม นะฮะ และนี่ก็คือรายละเอียด map นะฮะ ก็พูดตรงๆว่า map นี้มัน lag ใช้ได้เลยนะฮะ เพราะว่า เอ็น พี ซี มันมีจำนวนเยอะมากนะผม ก็ดูเนี่ย ก็ตกแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะ map นี้คือผมสร้างโลกมาเกิดมาใน seed ที่สวยงามเลยนะดูๆมันจะมีภูเขามีอะไรเนี่ยเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย สวยงามนะ seed เนี้ยก็เออมันก็เหมาะดีนะได้เกิดมันอยู่ใน seed แบบเนี้ยเออนะครับผม ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะ ก็พอผมสร้างแบบนี้เสร็จผมก็รีวิวเลยนั่นเองนะผม มาเดี๋ยวขอลองไปเอ่อเที่ยวไปรอบๆ map ดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะที่ผมสร้างขึ้นมานั่นเองนะ ก็จะเขาบอกให้อีกอย่างหนึ่งนะคือ ถ้าเกิดใครที่อยากเล่น map นี้นะก็สามารถโหลดได้ทางลิงก์ด้านล่างคลิปที่ผมให้ไว้ด้วยก็ได้นะครับผมอ่าฮะ ก็จะมีตัวหนังสืออะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมเอ่อตรงนี้ก็ จะอยากได้เค้กเอามาวางให้ทั่วเทศกาลนี้เลย นายช่วยไปเอาเค้กที่ถ้ำแม่มดมาให้หน่อยได้ไหม น่าทำเพื่องานนี้นะครับผมก็ อันนี้ก็คือเอ่อคนเอ่อร้านขายเค้กเนี่ยก็ได้เอ่อสั่งภารกิจให้เราไปเอ่อหาเค้กเยอะๆที่ถ้ำแม่มด เพื่อเอาเค้กนั้นมาวางให้ทั่วเทศกาลนี้เพื่อให้เทศกาลนี้มันดูคึกคักและมีอาหารกินกันอยู่มากมายไม่จำกัดอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นงานเทศกาลเกี่ยวกับฮาโลวีนนั่นเองนะ ก็ออกมาได้สวยงามกันเลยทีเดียวนะ ก็ผมเป็นคนสร้างก็ต้องชมของตัวเองเอาชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นซีซอมบี้ โอ้โห จะรีบ จะรีบเอากิน เอ็น พี ซี ไปไหน โอ้ผมก็ลืมไปนะ ต้องปรับมืดตลอดเวลาด้วยนะ นี่ map นี้จำเป็นต้องปรับมืดตลอดเวลาด้วยเนี่ย เห็นไหมอยู่ไหนเอ่ย เอ่อ อยู่ไหนวะ จงปรับเป็นเวลามืดตลอดเวลาซะอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ก็ตอนนี้ผมปรับเป็นมืดตลอดเวลาแล้วนะครับผม ก็มามาผมจะรีบไปเร็วมาเร็วนะผม เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมตั้งค่าไม่ให้พวกซอมบี้เกิดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะฮะ เพราะว่าผมไม่อยากให้ คือแบบเนี้ยผมไม่อยากให้เออซอมบี้มันเกิดนะผม อันนี้ Q อ่า Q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  เอ็งไม่ต้องเกิดอะ Q Q เลย Q <laughs> โอเคนะครับผมนะอันนี้มาพูดอะไรเอ่ย มีใครอยากจะได้ไส้กรอกไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านขายไส้กรอกเล็กๆนั่นเองนะผม อันนี้ก็เป็นร้านทานอาหารนั่นเองนะ นี่ดูดูดูเนี่ยฮะ อ่า ตอนนี้ฉันหิวจังเลยนะฮะ อันนี้เขาก็มากินข้าวหรือมาทานข้าวตามโต๊ะอาหารอะไรอย่างนี้นะผม นี่นะฮะ ประมาณนี้ นี่ไอผมรู้สึกถูกใจไอตัวนี้มากเลยอะที่ผมสร้างไอตัวนี้ขึ้นมา ไอไอตรงแขนตรงเนี้ยผมวางบล็อกมั่วนะเนี่ย <laughs> วางมั่วแล้วมันได้แขนพอดีเลยเออ ไหนเอ้ย เอาเอาเร่เข้ามาจ้า <laughs> นะครับผม อันนี้ก็เป็นร้านขายของอีกอย่างหนึ่งนะ และนี่ก็คือน้ำดื่มนะ ใครหิวน้ำก็สามารถมาดื่มได้นั่นเองนะผม ก็สุดยอดไปเลยทีเดียวนะ อันนั้นก็เป็นเอ่อบอลลูนนะ บอลลูนเอ่อพัมกินนั่นเองนะ สวยงามปะล่ะ อ่า เอ่อ คล้ายๆหุ่นไล่กาลอยได้อะเออ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ ตามงานเทศกาลก็จะมี เอ พี ซี หลายๆท่านอยู่แถวๆนี้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะเห็นเหมือนกับมีบล็อกขนแกะสีเขียวๆนะฮะ แล้วก็มีรีเวอร์บอกด้วยนะ อันนี้ก็แปลว่าต้องไปหารีเวอร์มาวางแล้วก็มากดไว้ทั้งสามด้านตรงนี้นะ ไอ้สามตรงนี้นะ แล้วก็ประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะฮะ แล้วก็เราก็จะเล่น map จบอะไรอย่างนี้นะ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่าจะไปหารีเวอร์ได้จากไหนก็นี่แหละ ตามภารกิจที่มันให้มาเนี่ยนะ ที่ว่าให้ไปหาเค้กนะ ก็อยู่ที่เดียวกันเลยนะครับผม งั้นก็เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลยดีกว่านะผม <coughs> นะขออภัย <laughs> โอเค เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อซุ้มเอ่อขายแบบพวกอาวุธอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นใน map นี้เกมนี้มันจะเป็นต้องซื้อหยิบมาเลยโอเค อยากจะได้อาวุธหรือเปล่า เอาไปได้เลยนะ อยู่ในกล่องนะครับผม บังไอ้นี่นี่ <laughs> นะครับ ไอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่งออกไป <laughs> นะครับผม ก็จะมีของอยู่ประมาณนี้นะ map นี้ก็ต้องขอแนะนำให้เล่นสองคนด้วยนะ ผมขอ คือแนะนำให้เล่นสองคนนะครับ map นี้มันจะได้แบบดูง่ายๆหน่อยฮะ ดูไม่ยากมากมายนะ เออผมใช้ขวานเพชรไปด้วยดีกว่านะครับผม เอาขวานเพชรไปสู้ดีกว่า อันนี้ก็เอองานนี้สนุกมากๆเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็จะขอบอกนะครับว่าแมปนี้ไม่มีอาหารให้ท่านผู้ชมได้ ตกใจแกะ <laughs> อ่ะ คือแมปนี้จะไม่มีอาหารให้กินนะ เนื่องจากว่า มันจะมีเค้กนะ แล้วก็เพิ่มความยากให้แมปด้วยนะ แล้วก็ ผมรู้แล้วว่ามันแหลกอะไร เฮ้ย ซอมบี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆสิ เฮ้ย นะฮะ อีกเดี๋ยวไอ้คนในเทศกาลนี่มันจะเริ่มไม่สนุกแล้ว ที่ว่า ไอ้ซอมบี้มันเริ่มมาเรื่อยๆนะฮะ โอเค นะครับผม ก็ประมาณนี้แหละ ข้อเสียของแมปก็ยังไม่ได้แก้ไขอะไรมากมายนะครับผม ป่ะ ผมว่าไปทางนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ยฮะ ทางไปถ้ำนั่นเองนะ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม อ่า เปิดประตูออกไปแล้วก็เดินตามทาง torch ไปเลยฮะ แสง torch นะครับผม ก็เจอ monster อะไรไม่ต้องไปสนใจมานะ อ่า ชิงชิงนะ ก็ map นี้มันก็จะยากอยู่ตรงนี้แหละที่ว่ามันจะมี monster มากวนใจเราไปหาเค้กอะไรเงี้ย อย่ามองหน้า Enderman นะครับ อย่ามอง โอเคนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า ผมว่าผมขอปรับเป็น easy ก่อนดีกว่านะผม ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องให้มันมากกว่านี้นะ เอ้ย peaceful ดิพูดผิด อ่า โอเคครับผม ไปเลยครับ เอาของในกล่อง ของในกล่อง เอาของในกล่อง เอามา มา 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 เอามานี่ เอานี่ มานี่ เอานี่ โอ้โอ้มันโยนมา มันโยนมาแล้ว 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 โอ้โห อือหือโอ้ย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 นะฮะ ก็ map นี้มันจะยากอยู่มากๆเลย อาจจะทำให้ท่านผู้ชมได้หัวร้อนกันเลยทีเดียวนะฮะ map นี้นะ โอเค ว่าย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 กินเค้กกินเค้กกินเค้กเออ ก็เนี่ยแหละฮะ ก็อาจจะหัวร้อนแบบนี้แหละนะฮะ เพราะว่ามันตายง่ายมากนะ แล้วก็แม่มดจะเกิดเยอะมากๆเลยนะฮะแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า map นี้มันเป็น map เล็กๆน้อยๆนะ ก็ไหนๆแล้วก็เป็น map เล็กๆน้อยๆก็ทำให้มันดูยาวๆนิดนึงนะ ก็เลยต้องทำให้มันยากหน่อยนะผม นี่ขนาดเป็น easy นะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นโหมด hard นี่คง คงไม่ คือคงเล่นไม่ผ่านเลยแหละนะครับผม นะ ก็มันเป็นตะลุยวิหารแม่มดภาคพิเศษนะ มันก็เลยแบบว่า เออ ยังไงอะ ไม่มีวิหารจริงๆอะเจอแต่แม่มดอยู่ในถ้ำอะไรอย่างนี้นะผม เฮ้ยเฮ้ยไม่มีเวลามาเล่นกับพวกเอง ไม่มีเวลา มัน ไม่มีเวลา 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 เอ้ย เอ้ย ผมว่าคนที่โหลด map นี้ไปเล่นคงจะบ่นกันหัวซุกหัวซุนกันเลยครับว่า เล่นยากชิบเป้งเลยนะครับผม เอ้ย เฮ้ย ใกล้ตายแล้ว เออ <laughs> ก็จริงๆกันนะ มันก็ยากจริงๆกันแหละนะครับผม โอเค รีบๆไปนะ โอเค อันนี้ก็เขียนว่าฮาโลวีนนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนั้นเลยนะ โอเค อ้าว ฝนตก อ้าว ไม่เป็นไร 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 ไปไปรีบๆไป รีบๆไป เอาของมา เอาของมาเร็วๆๆๆๆนะครับผม ขึ้นทางนี้ ปึ๊บ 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 โอเคฮะ รีบไป แมปนี้ก็มีข้อเสียมากๆนะ คือมันโคตรแหลกเลยฮะแมปนี้ โอ๊ย ผมว่าผมลดแม่มดลงหน่อยสักหน่อยก็ยังดีนะ คือก็อยากจะสู้นะ แต่ขนาดนี้คงสู้ไม่ไหวอะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันปรับตรงไหนวะ นั่นไง ตายก่อนเลย เออเออตะกี้เหมือนได้ยินเสียงแม่มดหัวเราะด้วยนะท่านผู้ชม โอเค ไปไปไปเร็ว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 ฮาโลวีนนะครับผม แต่เดวแต่เดวเดวเดวแต่เดวเดวเดว creeper ไม่เล่นตอนนี้ creeper โอ้ Enderman เจ็บนะตอนนี้ โอเคพี่ตันพี่ตันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เวลาเล่นนะผม เออเวลาเล่นนี่หว่าตอนนี้โทษโทษ <laughs> โอเค ขึ้นไปข้างบนเลยฮึบฮึบฮึบโอ้โหมันเกิดรอเราเลยฮะตอนนี้ เดี๋ยวก่อนสิอีนี่นี่เอ้ย <laughs> อีนี่นี่ <laughs> โอเคครับผมรีบๆไปแล้วรีบๆไปจริงๆมันยังมีอีกสวิตช์หนึ่งนะต้องไปครบนะครับผม โอเคไอ้ตะกี้ก็ fail นะฮะ ตรงนี้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ เฮ้ย ตรงนี้ยากหน่อยนะ ตรงนี้ยากหน่อย เฮ้ยจะเออ ฮึบ เฮ้ย เออ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นดิ โอ้โห มันโยนมาโคตรรัวเลยท่านผู้ชม ไอ้ตรงนี้มันคงขึ้นมาไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีทางเดินให้ขึ้นนะเนาะ ใช่ป่ะ เออ ใช่ใช่ใช่ อุ้ยอุ้ยใจเย็นพี่ ใจเย็น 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 อ่าฮะ นะครับผมก็เดินเข้ามาลึกๆหน่อยก็จะเจอกล่องนั่นเองนะ แล้วก็จะเจอนี่ เอาฟักทองมาทำอะไรก็เอาเอาไปวางตกแต่งที่งานเทศกาลนั่นเองนะครับผม คือยอมเสี่ยงชีวิตมาเอาเค้กเพื่อที่จะไปอันนั้น <laughs> ไปทำให้งานมันดูสดใสขึ้นนะครับผม เรานี่ก็เป็นคนที่ดีมากๆเลยนะ อันนี้ อันนี้คือวิจารณ์แมปตัวเองเลยนะเนี่ยครับผม อ่าฮะ มาเลยเอ้ย ไม่สู้เว้ย ผมเป็นคนไม่สู้คน เอ้ยอะ โอเคนะครับผมก็ ผมว่าผมปิดเมฆ เอ้ย ผมปิดฝนดีกว่านะ แหลกมากๆเลย โอ้ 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 แหลก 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 โอเค อ่า นั่นแหละนะครับผม ก็เป็นแมปเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ใช้เวลาสร้างไม่นานนะ ก็แป๊บเดียวแหละ เวลาสร้างมันมีน้อยนะ แมปก็เลยดูออกมาแบบ เอ่อ ไม่ค่อยแบบประมาณว่าแบบไม่ค่อยยาวอะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องขออภัยกันอย่างสูงด้วยนะ เพราะมันมีเวลาน้อยมากๆเลยนะผม ตอนนี้ก็อ่ะวางเค้กตามที่มันต้องการไปก่อนนะ อ่า วางวาง เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ซอมบี้ เดี๋ยว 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 ไอ้นี่นี่ เออ ตอนผมออกไปผมก็ลืมปิดอะไรนะ ประตู ซอมบี้เลยเข้ามาได้ โห แต่อย่างนั้นก็ช่วยลดความแหลกได้เนาะ นิดนึง เอ็น พี ซี หมดหรือยัง ยังไม่หมดนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ วางเค้กไป วางเค้ก วางเค้ก วางเค้กไปนะครับผม วางให้มันหมดหมดไปเลยฮะ ให้งานนี้มันดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น นะครับผม อ่าฮะ นี่ โอ้ยโอ้ยแหลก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  นี่ เราเอาเค้กมาให้แล้วนะ อ่า แล้วก็ค่อยๆวางไปนะครับผม อ่า ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับผม วางหมดแล้ว เอาริเวอร์ เอ่อ เอาริเวอร์ เออ ไม่ ไม่ใช่หมายถึงลิเวอร์พูลนะ หมายถึงริเวอร์ที่กดไอเนี่ย ไอ ไอคันโยกเนี่ย เออ นะ เออ เออ ผมก็พูดเอง เออ เองอะ ออกไป <laughs> โอเคนะครับผม อ่า ก็วางสามอันอย่างนี้นะ โอเค ก็จะบอกกลไกนะ คือถ้ากดอันเดียว ประตูก็ไม่เปิด แล้วถ้ากดอีกอันนึง ปึ๊บ แล้วประตูเสือกเปิดไว้เฮ้ย <laughs> อ้าว กลไกเสีย ชิบหายแล้ว เออ ช่างมันเถอะนะ โอเคนะ ก็รีบร้อนไง นะครับผม มา แมปจบแล้วครับผม นี่ ขอบคุณมากๆที่เล่นแมปนี้จบ แมปนี้สร้างมาเพื่อสุขสันต์วันฮาโลวีน ฮ่าฮ่า สนุกหรือเปล่า อันนี้คือตัวเองนะ ชมตัวเอง ยังไงซะ แมปนี้ก็สร้างขึ้นมาด้วยความรีบร้อน จึงใช้เวลาแค่สามชั่วโมง ถ้ามีเวลามากกว่าแมปก็คงจะสนุกกว่านี้เยอะนั่นแหละ ถ้าเกิดผมมีเวลามากกว่านี้ผมคงจะสร้างแมปให้มันดูสนุกมากกว่านี้เยอะเลยนะครับผม นะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย map สร้างโดย Man-u เก้าสาม นะครับผม ขออะไรเนี่ย ขอคนดูกดไลค์ให้กับคนเล่น map นี้เยอะๆด้วยนะครับ อันนี้คือผมเขียนไว้เพราะว่าพอมีคนเอา map นี้ไปเล่นหรือไปรีวิว ก็ผมก็จะเขียนเอาไว้เพื่อให้คนสามารถมากดไลค์คลิปของคนที่มาเล่น map ของผมได้เยอะๆอะไรเงี้ย คือแบบ คือผมอยากให้คนเล่น map ของผมได้กดไลค์ มีคนกดไลค์และคนดูเยอะๆเหมือนกับผมนั่นเองนะผม โอเค ก็ประมาณนี้แหละ map ไม่ได้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนักหรอกฮะ แบบนี้ก็จะมาเล่นให้ดูแค่นี้นะ โอเค โอเคก็ map นี้ก็มีประมาณนั้นแหละ ก็ถามว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยมีเวลามามาสร้าง map เพราะว่าวันนี้เป็นวันฮาโลวีนใช่ไหมฮาโลวีนมีแค่หนึ่งวันต่อหนึ่งปี ผมก็เลยต้องรีบทำอะไรให้มันเสร็จหน่อยอะไรอย่างนี้นะ โอเคก็สำหรับใครชอบดูคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe แล้วอย่าลืมกดคอมเมนต์มากันด้วยนะครับว่ามีคำพูดคาถาที่ช่วยอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะสวัสดีขอลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้ โอ้ยภูมิใจแมปตัวเองจริง <laughs>